ธรรมเช้าประจำศูนย์ปฏิบัติธรรมชัยวันพนาราม ประจำวันพุธที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจยวิภังควาโร สรพัญญะ หันธมยังปัจจยวิภังควาโรปาทังพนามเส เหตุปัจจโยติ เหตุเหตุสัมปยุตตกานังธัมมานัง ตังสมุทฐานานันจะรูปานัง เหตุปัจจเย นะปัจจโยติ อารามณปัจจโยติ รูปายตนังจักขุวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานัง อารามณปัจจเย นะปัจจโย สัทธายตนังโสตวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานัง อารามณปัจจเย นะปัจจโย ขันธายตนังคานวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานัง อารามณปัจจเย นะปัจจโย รสายตนังชิวหาวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานัง อารามณปัจจเย นะปัจจโย โพธพายตนังกายวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานัง อารามณปัจจเย นะปัจจโย รูปายตนังสัทธายตนังคันธายตนังรสายตนังโพธพายตนังมโนธาตุยาตัง สัมปยุตตกานันจะธัมมานัง อารามณปัจจเย นะปัจจโย สัพเพธัมมามโนวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานัง อารัมมณปัจจเย นะปัจจโย ยังยังธัมมาอรพเยเยธัมมาอุปัชชันติจิตเจตสิกาธัมมาเตเตธัมมาเตสังเตสังธัมมานัง อารัมมณปัจจเย นะปัจจโย ติ อธิปติปัจจโย ติ ฉันทาธิปติฉันทาสัมปยุตตกานังธัมมานัง ตังสมุทฐานานันจะรูปานัง อธิปติปัจจเย นะปัจจโย วิริยาธิปติวิริยาสัมปยุตตกานังธัมมานัง ตังสมุทฐานานันจะรูปานัง อธิปติปัจจเย นะปัจจโย จิตตาธิปติจิตตาสัมปยุตตกานังธัมมานัง ตังสมุทฐานานันจะรูปานัง อธิปติปัจจเย นะปัจจโย วิมังสาธิปติวิมังสาสัมปยุตตกานังธัมมานัง ตังสมุทฐานานันจะรูปานัง อธิปติปัจจเย นะปัจจโย ยังยังธัมมาคลุงกัตวาเยเยธัมมาอุปัชชันติจิตเจตสิกาธัมมาเตเตธัมมาเตสังเตสังธัมมานังอธิปติปัจจเย นะปัจจโย อนันตรปัจจโย ติ จักขุวิญญาณธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมา มโนธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานัง อารมณปัจจเย นะปัจจโย มโนธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมามโนวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานัง อนันตรปัจจเย นะปัจจโย สุตวิญญาณธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมามโนธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานัง อนันตรปัจจเย นะปัจจโย มโนธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมามโนวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานัง อนันตรปัจจเย นะปัจจโย ฆานวิญญาณธาตุตังสัมปยุตตกาตธัมมามโนธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานัง อนันตรปัจจเย นะปัจจโย มโนธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมามโนวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานัง อนันตรปัจจเย นะปัจจโย ชิวหาวิญญาณธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมามโนธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานัง อนันตรปัจจเย นะปัจจโย มโนธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมามโนวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานัง อนันตรปัจจเย นะปัจจโย กายวิญญาณธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมามโนธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานังอนันตรปั จเย นะปัจจโย มโนธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมามโนวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานังอนันตรปัจจเย นะปัจจโย ปุริมาปุริมากุศลธรรมา ปัจฉิมานังปัจฉิมานังกุศลานังธัมมานังอนันตรปัจจเย นะปัจจโย ปุริมาปุริมากุศลธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังอัพยกตานังธัมมานังอนันตรปัจจเย นะปัจจโยปุริมาปุริมากุศลธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังอกุศลานังธัมมานังอนันตรปัจจเย นะปัจจโย ปุริมาปุริมากุศลธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังอัพยกตานังธัมมานังอนันตรปัจจเย นะปัจจโย ปุริมาปุริมาพยากตาธัมมา ปัจฉิมานังปัจฉิมานังอัพยากตานังธัมมานังอนันตรปัจจเย นะปัจจโย ปุริมาปุริมาพยากตาธัมมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังอกุศลานังธัมมานังอนันตรปัจจเย นะปัจจโย เยสังเยสังธัมมานังอนันตริยาเยเยธัมมาอุปัชชันติ จิตตเจตสิกาธัมมาเตเตธัมมาเตสังเตสังธัมมานังอนันตรปัจจเย นะปัจจโยติ ทั้งหมดมียี่สิบสี่วิภังค์ อธิปัญโญภิกขุ ครับ สารพัญญะณศูนย์ปฏิบัติธรรมชวพนาราม สาธุ สาธุ สาธุ